สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำรถ สิบล้อ หัวลากสองเพลา ตระกูลฮีโน่ เครื่อง สามร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับ จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระทะล้อน็อต สิบ ตัวนะครับ ยกหัวเก๋งแบบไฮดรอลิก มีระบบโช้คอัพและคอยล์สปริงรองรับหัวเก๋งนะครับ ป้องกันการสั่นสะเทือนขณะขับขี่ ซัสซีรุ่นใหม่นะครับ ทนต่อแรงบิดได้ดีนะครับ ระบบเบรกลมล้วน มีระบบป้องกันล้อล็อกนะครับ เอ บี เอส รถสภาพดีนะครับ พร้อมใช้งาน สภาพภายในเก๋งนะครับ อุปกรณ์ครบ แอร์เย็น มีระบบถุงลมนิรภัยนะครับ สำหรับท่านไหนหาอยู่นะครับ รถใช้งานน้อยนะครับ ไมล์สองหมื่นกิโล สนใจติดต่อนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด สอง สี่ หนึ่ง เก้า สาม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม